พามาส่อง Android TV ในยุคนี้ที่โคตรคุ้มแถมยังได้ลุ้น iPhone 13 ด้วยนะ ทีวี SKYWORTH Series V6 นะครับ เป็นรุ่น 42 V6 นะครับผมขนาดหน้าจอ 42 นิ้ว เป็น Android 9 นะครับ ระบบภาพ 2K นะครับของเสียงเนี่ยได้ระบบ Dolby กับ DTS กระหึ่มรอบทิศทางมาเลยและยังมีเทคโนโลยีถนอมสายตา Eye Care Flicker Free ที่ลดการกระพริบของหน้าจอด้วยนะครับ มีขนาด 50 นิ้ว 55 นิ้ว 65 นิ้ว แล้วก็ 70 นิ้วด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,990 บาทนะฮะบอกว่าในวันที่ 11 เดือน 11 นี้นะครับผมในฝั่งของ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับเขาบอกว่าราคาจะลดลงไปอีกนะ แต่ถ้าใครซื้อทีวี SKYWORTH ในวันนั้นนะครับ ได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัล เหมือนรางวัลจะเป็นทั้งกระเป๋าหลุยส์วิตตอง iPhone 13 ด้วยนะ เดี๋ยวได้ทั้งลิงก์แฟนเพจ ลิงก์ Shopee ลิงก์ Lazada นะครับผมไปไว้ในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ ถ้าไปติดตามเพจนะครับผมก็จะได้ลุ้นนะครับส่วนลดหนักกว่านี้อีก ซึ่งแคมเปญนี้เขาบอกว่าเป็นแคมเปญที่ซื้อทีวีแล้วก็ได้คุ้มที่สุดแล้วนะครับผมยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปตามกันดูนะครับ